เอโยสวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX LEGEND 250 TWIN MARK3 นะครับผม ตัวนี้เป็นปี 2022 นะ แต่งจัดทรงมาให้ทั้งคันเลยนะฮะ สวยๆเลยนะครับผม เท่ๆแบบนี้เลยนะ สีเป็นสีขาวนะครับ สวยๆแบบนี้เลย เครื่องเดิมนะครับ 250 cc นะครับ ขี่ใช้งานได้ปกติเลยนะฮะ เครื่องแห้งๆไม่เคยแกะเลย ระบบหัวฉีดนะครับ คันนี้ได้เป็นท่อแต่ง M4 นะครับผมสวยๆท่อเร้าใจเร้าใจเลยนะ โช้คเดิมนะครับจากโรงงาน YSS G Series นะครับ มีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้ด้วยนะฮะ ไฟหน้า LED ครับผม ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับ ลูกค้าใช้งานได้ยาวๆ ซี่ลวดเงาๆนะ โครเมียมเงาๆเลยนะครับ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลย รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลย โซ่สเตอร์สะอาดกริบดอกยางหลังแน่นๆครับผม คันนี้ทำท้ายยูมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะฮะ คันนี้ได้กุญแจมาถึง 2 ดอกเลยนะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ 9,600 โลเท่านั้นครับลูกค้า ไมล์น้อยมากๆเลยนะ มาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะฮะ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม โอ้เสียงเร้าใจเร้าใจเลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะ คันนี้นะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะ ขายอยู่ที่ 47,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผม มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย